สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าวันนี้จอมเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนวิวจากการที่ทุกครั้งพาคุณลูกค้าไปดูที่ดินแนวบ้านสวนแนวสวนเกษตร เราก็จะอยู่กันตามในสวนบ้าง ตามท้องทุ่งบ้างนะคะคุณลูกค้า แต่ว่าวันนี้จอมเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยน feel พาคุณลูกค้าเข้ามาดูที่ดินในสนามกอล์ฟบ้างค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตอนนี้จอมยืนอยู่ที่ที่ดินในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิสุวินทวงศ์96 ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ด้านหลังที่คุณลูกค้าเห็นก็คือเป็นวิวกรีนกอล์ฟสวยๆค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะมีวิวกรีนกอล์ฟสวยๆแล้วก็เราติด lake ติดโค้งน้ำแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะพิกัดที่จอมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือว่าเป็นที่ดินแปลงเล็กติด lake แต่ว่าเป็นเฟสหนึ่งของเราค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับเฟสหนึ่งนี้มีทั้งหมด 15 แปลง ซึ่งณปัจจุบันนี้เราขายหมดแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะเฟสหนึ่ง15 แปลงนี้เราได้ขายหมดแล้ว แล้วก็มีหลาย ๆ แปลงที่คุณลูกค้าเริ่มมาสร้างบ้านสร้างที่อยู่อาศัยแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ วันนี้จอมกลับเข้ามาที่นี่อีกครั้ง เนื่องจากว่ามีข่าวดีมาแจ้งกับคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าท่านไหนเนาะที่เคยพลาดจากที่ดิน ติด lake เฟสหนึ่งของเราที่เราขายทั้งหมด 15 แปลงนั้น คุณลูกค้าท่านไหนที่เคยพลาดณตอนนี้จอมมีข่าวดีมาบอกค่ะคุณลูกค้าค่ะ เร็วๆนี้เราจะมีที่ดินติด lake มองเห็นวิวกรีนกอล์ฟสวยๆแบบนี้เป็นเฟสที่ 2 ค่ะคุณลูกค้าค่ะ เราจะเปิดเฟส 2 อีกค่ะนะคะ คุณลูกค้า เพียงแต่ว่าต้องขอย้ำกับคุณลูกค้านิดนึงคุณลูกค้าต้องรีบหน่อยเนาะเพราะว่าเฟส 2 ของเราค่ะคุณลูกค้าค่ะ มีเพียงแค่ 6 แปลงค่ะคุณลูกค้าค่ะ ย้ำค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินแปลงสวยติด lake มองเห็นวิวกรีนกอล์ฟเฟส 2 ของเรา จะมีเพียงแค่ 6 แปลงค่ะนะคะ คุณลูกค้าขนาดตารางวาอยู่ที่ 175 ตารางวาต่อแปลงกระทั่งถึง 249 ตารางวาต่อแปลงค่ะคุณลูกค้าค่ะ ราคา อยู่ที่ 15,000 บาทต่อตารางวาค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ เฟสใหม่ของเรามี 6 แปลง ราคาขายอยู่ที่ 15,000 บาทต่อตารางวา คุ้มค่ามากคุณลูกค้ายังสดได้ผ่อนได้เหมือนเดิมค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ ที่ดินติด lake ติดโค้งน้ำมองเห็นวิวกรีนกอล์ฟสวยๆอยู่ในบรรยากาศดีๆ อากาศดีๆ สิ่งแวดล้อมดีๆค่ะคุณลูกค้าค่ะ เหมาะอย่างยิ่งที่จะซื้อเป็นของขวัญให้กับตัวเอง ซื้อของขวัญให้กับครอบครัว เป็นบ้านพักเป็นที่อยู่อาศัยอยู่ในพื้นที่ดีๆ สิ่งแวดล้อมดีงามแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ สนามกอล์ฟสุวรรณภูมิสุวินทวงศ์96 ค่ะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลกับจอมมาได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับที่ดินติด lake แปลงใหม่ของเรานะคะและจอมบ้านสบายใจ 062-157-4449 ขอบคุณมากค่ะคุณลูกค้าที่รักค่ะ